สวัสดีครับผมวันนี้ภูมิใจนำเสนอ ท้ายเป็ดงามๆหนึ่งคันนะครับ ให้ดูกันก่อนนะครับ คันนี้เป็นท้ายเป็ดนะครับผมรถปี35เป็นเป็ดแท้นะครับมีตรงรุ่นนะครับ จะมีแค่เสื้อนะครับที่จะไม่ใช่ Y1 นะครับผมอันนี้ไม่ใช่ Y1 นะครับ ถ้าหากว่าเทียบรุ่นในปีก็คือตรงรุ่นเป็ดแท้ครับผมแต่เสื้อไม่ใช่ นะครับ ชิวหน้าเบิกให้ใหม่นะครับผม ให้ดูกันก่อนนะครับวัดรอบวัดไมล์ขึ้นครบนะครับน้ำมันความร้อนขึ้นนะครับผม เอกสารครบโอนนะครับภาษีขาดเกินนะครับคันนี้ นะครับจุดสีค่อนข้างสวยนะครับจะมีแค่สติกเกอร์ตรงนี้นะครับที่มัน ลอกขาดไปนะครับผมแต่ไม่ได้น่าเกลียดนะให้ดูก่อนนี่เห็นไหมไม่ได้น่าเกลียดนะครับ ให้ดูนะครับสีถังก็ยังสวยๆอยู่เลยนะครับ หน้าจอเรือนไมล์นะครับ ไฟลงไฟเลี้ยวติดครบนะครับ ไฟเลี้ยว คันนี้ระบบไฟติดครบหมดเลยนะครับไฟเลี้ยวไฟเบรกไฟหรี่นะครับ ไฟหน้า off ไฟได้ด้วยนะครับผม off ลง off run ใช้งานได้หมดนะครับ เครื่องดีครับผมคันนี้เครื่องดีนะครับผม หม้อน้ำมีเนียมด้วยนะให้ดูก่อนนะครับหม้อน้ำเนียมนะครับ โช้คหน้าชุบโครเมียมนะครับผม โช้คหน้าชุบโครเมียมมาแล้วนะครับ พักเท้าหลังชุบโครเมียมนะครับผมแต่ตรงนี้มันจะหักนิดนึงแจ้งให้ทราบก่อน มันหักนะครับ ต้องเขาเรียกว่า ให้ช่างเลสนะครับแต้มให้นะครับผมวันนี้ผมไม่มีช่างนะครับ ท่อก็เสียงใสๆเลยนะครับ น่าจะมีเจียบางมาแล้วนะครับตัวนี้มอเตอร์วาล์วสายสีน้ำเงินนะครับผมเสียงค่อนข้างเพราะเลย นะครับ ล้อก็โยโกแท้นะครับซีโรดขึ้นใหม่นะครับผม โอเค เดี๋ยวเรามาฟังเสียงกันเดี๋ยวขออนุญาตนำรถลงจาก stand ก่อนนะครับ โอเค นำรถลงจาก stand แล้วนะครับผมเปิดก๊อกเรียบร้อยนะครับ ขออนุญาต ฟังเสียงมอเตอร์วาล์วนะครับ มอเตอร์วาล์วสายสีน้ำเงินนะครับเปิดทำงานปกตินะครับนี่ ชุบโครเมียมมาด้วยนะครับผม off run ใช้งานนะครับใช้งานได้ รอบ เดี๋ยวให้ฟังเสียงกันก่อนนะครับ เครื่องก็ เครื่องดีนะครับผม แต่ว่ามันก็มี ดังบ้างนะครับ เป็นเรื่องปกตินะครับรถมือสองนะครับ แต่ไม่น่าเกลียดหรอก ให้ฟังใกล้ๆ ก็ประมาณนี้นะครับ ส่วน เรื่องราคานะครับ คันนี้ก็ เปิดไว้ 28,500 บาทนะครับผม พี่ๆจะได้รถสวยๆแบบนี้ไปเลยนะครับผมอะไหล่แต่งชุดนี้ไปเลยนะครับผม ล้อยโกหน้าหลังขอบ 17 ทั้งคู่นะครับคาบูแท้นะครับกล่องไฟแท้นะครับผมมอเตอร์วาล์วสายสีน้ำเงินนะครับรถสวยๆแบบนี้เลยนะครับ เดี๋ยว มีบริการจัดส่งนะครับผมสามารถเก็บเงินปลายทางได้นะครับ ก็ถ้าพี่ๆท่านไหนสนใจก็ สามารถคอมเมนต์หรือทักแชท ใน YouTube ไว้ก่อนก็ได้ครับ แล้วก็ โทรมาก็ได้ครับผมยังไงก็ฝากไปด้วยนะครับ ขอบคุณครับ